และขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีออกจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตถึงยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังแล้วค่ะ ขณะนี้รถยนต์พระที่นั่งเทียบที่ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทข้างพระที่นั่งราชกรัญญสภา แล้วเสด็จขึ้นทางบันไดมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยา เป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินที่จะเสด็จออกยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออก พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทณที่นั้นมีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีหลังจากที่ทรง จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศแล้ว ก็เสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินผ่านแถวข้าราชการผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ลานา
เมื่อทรงคมพระพิธีธรรมทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์เพื่อทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะพระพิธีธรรมในสร้างที่หนึ่งนะคะพระจากวัดประยุรวงศาวาสด้านทิศตะวันตกตะวันออกนะคะแล้วก็จากกรวัดดีราชาวาสนะคะในสร้างที่สองทางทิศงานทำหน้าที่ต่างๆในการพระศพได้จัดเวรเปลี่ยนเวรหรือกระทำหน้าที่ของตนตามรับสั่ง
ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทอดผ้าไตร แก่พระสงฆ์ซึ่งมีทั้งพระราชาคณะหนึ่งรูปได้แก่พระราชสุทธิวชิรเมธีวัดบุรณสิริมาตยาราม และพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมอีก8รูปที่นั่งรับ พระราชทาน ผ้าไตรอยู่บนอาสน์สงฆ์นะคะ
เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปู
วิวัชชันตุสัพพะโรโค โรธรรม วัฏันติอายุ
วัสสตังชีวตุ อติเรกวัสสตังชีวตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโกโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโกโหตุ สุขิโตโหตุปรเมตมหา
ตุสัพพมาวันตุเต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงกราบที่หน้าพระโกศแบบนี้นะคะมาใช้ในการประโคมก็จึงแบ่งออกเป็น8ช่วงนั่นเองนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชรมวงศานุวงศ์ที่ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในวันนี้ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลก็มีท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นนะคะ บัดนี้ เสด็จพระราชดำเนินลงจาก